สวัสดีค่ะ วันนี้แม่น้องนายสั่งของมาอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่วันนี้ได้ของมาอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือหูฟังนะคะ ชุดหูฟังบลูทูธ นี่ของลูกสาวสั่ง อ้าวแกะเลยค่ะ ลูกสาวลองแกะดูอันนี้ก่อน แม่สั่งไปสองอันนะคะ แม่สั่งไอตัว ไม้ไม้ถูพื้นหรือเปล่า ที่มันเป็นแบบถูพื้นกวาดพื้นได้ด้วยอะค่ะ แต่อันเนี้ยของลูกสาว เดี๋ยวลูกสาวแกะ ได้ไหมคะ ว้าว ไอสิบสองนะคะ เปิดเลย ว้าว ดูกล่องสวยงามจังเลย สีฟ้าด้วย อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ๋อ แถมสายชาร์จมาด้วย ใช้สำหรับ iPhone นะคะ Android ใช้ได้ไหมเนี่ย ลูกสาวบอก Android ใช้ได้ แกะดูค่ะลูก อ๋อ ลอง ดูสิ โอ
มันก็จะเป็นแบบแตะอัตโนมัตินะคะ
้
ถ้าเราปล่อยมันก็จะดูดลงไปเลย
โอ้
มันก็จะปิดเอง
อ่ะฮะ
แล้วก็จะเอาไว้ก่อน มันก็จะมีสายชาร์จแถมมาให้นะคะ
อันนี้เราสามารถชาร์จแบตตรงก้นมันได้เลยใช่ไหม เราไม่ต้องถอดทีละอัน อ่า โอเค
รีวิวอยู่อีกก็เสียบเข้าไปได้เลยค่ะ
อ่าโอเค
อย่างนี้
อ่า ต่อไปแกะของคุณแม่ อันนี้ของคุณลูก จบไปละหนึ่ง หนึ่งรายการ อือฮึ อ้าว ต่อไปของแม่ แกะให้แม่หน่อย
สวย
แม่แกะเองหรือเปล่าเนี่ย ลูกแกะให้แม่หน่อย อันนี้จะเป็น เหมือนไม้กวาด แล้วก็มันสามารถถูพื้นได้นะคะ ใน ในตัวที่เขาโฆษณานะคะแกะเป็นไหมเนี่ย นี่ ตรงนี้ นี่ โอเค นี่ เชอะ อ้าว คู่มือทิ้งทำไมเนี่ย นี่ค่ะ จะเป็นไม้กวาด ไม้กวาดแบบถูพื้นได้นะคะ แม่ลองสั่งใน Lazada
มาแล้ว
นี่ค่ะ อันนี้คือ อ๋อ อันนี้คือด้ามจับ ด้ามจับมันเราต้องมาประกอบอีกที นี่ไง จะเป็นตัวนี้ ออกได้ไหม เนี่ยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกวาดนะคะ เราถู เราดันดันไปมันก็จะกวาดเข้ามา แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวถู
เปิดกล้องเปิดกล้อง
เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราต้องไปทดลองกันแล้ว ประกอบดูก่อน แกะนี้ให้แม่หน่อยค่ะ เอาออกให้แม่ด้วย เอาตัวไหนใส่ก่อนดีเนี่ย
ตรงนี้ต้องทำ
ตัวนี้สุดท้ายใช่ไหม อ๋อ นี่ ใช่ไหม ลองใส่ดูสิ
อันนี้ต้องอันนี้
ใช่ไหม
ดูคุณ
นี่ไง
อ่ะได้แล้ว
อือฮึ ค่ะ การรีวิวของเราก็มีแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย